สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ littleneko วันนี้เราอยู่ในเกม pocoland นะครับอ่าแต่ก่อนหน้านั้น ตอนนี้ยังมี airdrop เหลืออยู่อีกหลายเกมนะครับ ผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วประมาณตามสี่เกม แล้วก็มี whitelist ด้วย โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องดีกว่า วันนี้มันมีการอัปเดตนะครับของเกม pocoland นะ เรื่องระบบ staking นะครับ แต่ยังไม่บอกว่าจะมาเมื่อไหร่ ใกล้ๆนี่แหละนะ จริงๆอ่ะมันเลยกำหนดไปแล้วที่เขาจะต้องมา แต่ไม่รู้เขารออะไรนะ น่าจะติดปัญหาแล้วครับ โอเค ผมก็จะมาอธิบายคร่าวๆนะครับว่า เนี่ยในการ stake เนี่ยเราไม่ได้ stake อย่างเดียวนะ เราจะได้เลเวลด้วย เหมือนเกม cpan ถ้าใครไป stake ไว้นะ เออเอาเครื่องบินไป stake นะครับ นะ แล้วก็ จะมี reward ให้ตามปกติอ่าแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยในการ stake เนี่ยต้องใช้เยอะหน่อยนะ ก็คือ ในระดับเลเวลแรกๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก แต่พอจะมาเลเวลหลังๆนี่ดิจะมีปัญหาแล้ว เออ เพราะว่าเนี่ยอย่างเช่นเพื่อนๆดูนะ อันนี้ อันนี้ช่องบนอย่าเพิ่งไปดูนะครับ ดูแค่ช่องล่างก็พอ เพราะว่าตอนนี้ระบบเขาอธิบายว่าแค่ใช้ poco นะ ยังไม่ได้พูดถึงว่าใช้ ยู เอส ดี อะไรนะครับ ก็คือจากเลเวลหนึ่งไปถึงเลเวลสิบเนี่ย อ่ะการ stake เนี่ยเราไม่ได้เอาแค่เหรียญไป stake เฉยๆนะ เราต้องผูกกับตัวละครเพื่อไป stake ด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่นถ้าเรา stake ห้าร้อยเหรียญเนี่ย จะใช้ระยะเวลา สามสิบหก วันนะครับ แล้ว monster จะเลเวลเพิ่มจากหนึ่งไปสิบนะครับ แล้วตอนนั้นอ่ะ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะถอนออกมาได้ไหมหลังจาก stake เสร็จแล้ว แต่เขาอธิบายไว้ที่ด้านล่างว่า เออเราจะไม่สามารถ unstake ได้จนกว่า จะสิ้นสุดนะ เออก็น่าจะหมายถึงว่าเลเวลครบจนจนถึงสิบเนี่ยแหละ ถึงจะสิ้นสุดนะครับ แล้วเขายังอธิบายอีกว่าถ้าเราอยากให้มัน stake ได้ไวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราต้องใส่ค่า poco เข้าไปมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นนี่เขายกตัวอย่างมา ของเดิมอ่ะมันสามสิบเจ็ดวันถ้าเราใส่ห้าร้อยนะ แต่ถ้าเราใส่เข้าไป หนึ่งพัน เนี่ย เวลามันจะลดลงครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ครับ ก็คือ ยิ่งใส่เยอะเราก็จะได้ เลเวล ของ monster ขึ้นไว ก็หมายถึงว่าอาจจะ stake อาจจะ unstake ออกมาได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ ตัว เอ พี วาย ที่เพิ่มขึ้นดีกว่า นี่คือ เอ พี วาย ที่เขาให้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเห็นเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นยังไงบ้าง ผมรู้สึกผิดหวังนะ คือรอมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ stake ได้มาแค่ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วแถมว่าการจะอัพเลเวลเนี่ย เราต้อง อันนี้ ต้องแบบอย่างนี้อีกอะ เออ แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่คิดอะไรมากก็ทำได้นะครับ แต่ผมว่าใน chain ใน ในเกมอื่นไป stake มันจะคุ้มกว่า อืม นะครับ ประมาณนี้ครับ ระบบก็คร่าวๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลเวลเต็ม สามสิบ แล้วเนี่ย จะ stake ออกมาได้อีกทีเมื่อไหร่ อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะ stake ไม่ได้เนาะ stake อยู่ยาวเลย ยันกว่าเกมจะเปิดตามที่เขาอธิบายไว้นะครับ อ่า ถ้าเลเวลสามสิบไป stake กันนะ แต่ถ้าเลเวลแรกๆเดี๋ยวไป stake ก็น่าจะประมาณนี้อยู่ อ่า ประมาณนะครับ ก็ stake เสร็จก็ออกมานะ หน่วยนี้อย่างเงี้ยใครจะไป stake วะเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ใช้เวลาวันเดียว เออ ก็ได้อยู่นะ <laughs> โอเค เนี่ย เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะมาอัปเดต อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองคำนวณดูนะ ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่คุ้มไหมนะครับ ก็ก่อนที่เราจะ stake เนาะเราก็ต้องซื้อฮีโร่มาตัวหนึ่งก่อนเนาะ อันนี้ฮีโร่ตอนนี้ฮีโร่ที่ถูกที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี เนาะ แล้วก็จริงๆมันมีถูกกว่านี้นะถ้าเราไปดูในตลาดนะครับแต่ว่าค่า stake ขั้นต่ำคือนี่ขั้นต่ำ ก็คือห้าร้อยนะก็ลงทุนไปประมาณเท่านี้ หกพันเก้าร้อย บาทเอออันนี้ผมจะเอาเทียบกับเครื่องบินแล้วกันง่ายดี เครื่องบินเนี่ยผม stake ไว้ สามพัน เนาะ เอ พี วาย มันก็ ทำให้ได้แบบประมาณวันละสิบหกนะครับ สามพัน นี่ก็ประมาณ หนึ่งแสน เนาะงั้นผมลองจะลองเทียบว่าถ้าเกิด stake หนึ่งแสน ถ้า หนึ่งแสน นะต้องใช้เท่าไหร่ใช่ไหม อ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะ นี่ก็ถ้าเกิดว่าเราไป stake ที่ หนึ่งแสนนะนี่เราก็ต้องใช้เนี่ยจำนวนฮีโร่หนึ่งตัวแล้วก็เงินไอตัว C อ่าไม่ใช่ไอตัว poco เท่านี้นะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราไป stake ของ cpan นะมัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมดอกเบี้ย เราก็จะได้เท่านี้ตกต่อวันเท่ากับสิบหกบาทเอ้ยไม่ใช่สิบหก cpan นะครับซึ่งตีเป็นเงินบาทก็น่าจะประมาณสี่ร้อย อ่าประมาณอ่ะสี่ร้อย ห้าร้อยนะครับคูณสามสิบสามเนาะเอ้ยไม่ใช่สิตอนนี้เหรียญมันตกแล้วนี่น่าจะประมาณยี่สิบแปดเออเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ส่วนตรงนี้ก็คือใช้เวลาระยะเวลากี่วันในการคืนทุนนะครับถ้า stake แต่จริงๆอ่ะถ้า stake อ่ะอันนี้ผม stake ไว้เฉยๆนะแต่ถ้าตัวเกมมันเปิดให้เล่นแบบโหมด play to earn อะไรเงี้ยก็ไม่ควรไป stake นะควรไปซื้อเครื่องบินดีกว่ามันได้กำไรเยอะกว่านะครับ เนี่ยก็จะใช้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับในการคืนทุนแต่ถ้าเกิดว่านี่ เอ <laughs> ตัว เอ พี วาย มันลดลงเหลือเจ็ด เนี่ยตามที่เขาบอกนะเขาจะให้เปอร์เซ็นต์แค่เจ็ดนะครับ เอ พี วาย อ่าหกครับไม่ใช่เจ็ดด้วยหกให้มาแค่หกเพื่อนๆดูต่อวันเนี่ยเราจะได้มาแค่นี้เองได้แค่สิบสามบาทบ้าไปแล้วจะ stake เกมไหนดีล่ะเงี้ย <laughs> อันเนี้ยผมยกตัวอย่างแค่สองเกมนะแต่ถ้าเกมอื่นอ่ะมันได้ เอ พี วาย อะไรเยอะกว่าเนี่ย ก็แนะนำผมมาด้วยก็ได้ผมก็อยากไป <laughs> ถ้ามัน stake ดีเยอะกว่านะมันเป็นทางเลือกไงสำหรับคนไม่มีเวลาเล่นเกมจริงๆอะไรเงี้ยไปฝากเงินทิ้งไว้อะไรเงี้ยเออนั่นแหละครับอืม บอกเลยครับว่าผิดหวังนะครับเออผิดหวังเลยผิดหวังจริง ในขณะที่เรามา cpan นะครับเราก็ จะได้ทั้งเงินด้วย นะถ้าเกิดเราซื้อเครื่องบินอ่ะเราก็ได้ตังค์ด้วยอะไรอย่างงี้แต่แยกไปแต่แต่มันต้องแยกเป็นนะเพราะว่าเพราะ cpan เราจะได้แค่เงินอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็น poco จะได้ทั้งตังค์ด้วยได้ทั้งเลเวลด้วยแต่แต่ตังค์ที่ได้เนี่ยมันจะน้อยมากเออประมาณนั้นครับ ก็วันนี้ก็สั้นๆครับก็มาพูดถึงเรื่องการอัปเดตที่น่าผิดหวังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพบกันใหม่คราวหน้าแล้วกันสวัสดีครับ